สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้นกล้าBELEAF รายการที่จะทำให้คุณกล้าคิดเพื่อเติบใหญ่
กล้าคิดเพื่อเติบใหญ่ค่ะ คุณเป็นอะไรขึ้นมาคะ
โอ้โห
ถึงได้พามาดินเนอร์แสงเทียนแสงจันทร์ประมาณนี้ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ที่เรามาทานอาหารกันในบรรยากาศแบบนอร์ดิกแบบนี้
อือฮึ
เป็นเพราะผู้บ่มเพาะของเราวันนี้ครับ
มิน่าดูสไตล์การตกแต่งไม่ว่าจะเฟอร์นิเจอร์องค์ประกอบอะไรของร้านนี่มัน <tsk> สแกนดิเนเวียนมากเลย
ใช่ไหม แต่ตอนคุณโด่งเดินเข้าไปดูเนี่ยอาจจะเห็นโกดังที่เก็บเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืม อืม
ใช่ไหมหรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ที่คุณโด่งนั่งอยู่ตรงนี้
ที่นั่งอยู่นี่เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นของสะสมของเขา
อืม อืม แล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นร้านอาหารคะ
นี่แหละความพิเศษของผู้บ่มเพาะเรา
อืม
นะครับ ที่ผสมผสาน2อย่างเข้าไว้ในที่ที่เดียว
โอ้แล้วมาเป็นธุรกิจขึ้นมา
ถูกต้องครับธุรกิจที่เกิดจากความรักความชอบความหลงใหล
อืม
ในศิลปะของเฟอร์นิเจอร์
อืม โอ้
และความชอบในการทำอาหาร
ย เหรอคะ
แต่เขาจะรวม2อย่างนี้เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างไร
อือฮึ
เราไปพบกับผู้บ่มเพาะของเราดีกว่าครับ
อยากดูแล้วค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแล้วเนี่ยคะ
จะ กินก่อน
กินก่อนกินก่อนเลยค่ะไม่ได้ใช่ค่ะต้องกินก่อน
อ๋อเหรออ๋อยังไม่ไปใช่ไหมอ๋อ อ๋อโอเค
อื้อฮือ
ไม่ค่อยหิวนะโอเค
<chuckles>
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณกรณ์และคุณแอมแห่ง One of a Kind แล้วนะครับ
หรือสโลแกนว่า Vintage
เพจ
Nordic
Nordic
Nordic Furniture
Furniture สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันคืออะไรครับ
ก็ตามชื่อนะคะ Vintage Nordic Furniture เรา
ครับ ครับ
จบ
ขายเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น ของวินเทจคือก็พูดง่ายๆก็คือมันใช้แล้ว
ค่ะ
อ่
อืม
แล้วก็ทุกอย่าง
า ครับ
ดีไซเนอร์มาจากนอร์ดิกก็คือสแกนดิเนเวียนทั้งหมด
อ่าฮะ อ๋
แถบประเทศทางด้านนู
สวีเดน
อ้
น
นอร์เวย์ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก
อืมเอ๊ะ
คือมาจากแถบนี้
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ตรงนี้เป็นร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นสองอย่างผสมกัน
ใช่ค่ะ
มันมาได้ยังไงคะ
ครับ
แก้ที่นั่งอยู่เนี้ยมันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ที่เป็นดีไซเนอร์
ที่ อยู่ในร้าน
ที่อยู่
ที่เราขายอยู่ข้างในเหมือนกัน
ค่ะ
เก้าอี้เนี้ยอาจจะเฮ้ย มันเกี่ยวอะไร นี่คือทดลองนั่งอยู่นะคะ จริงๆแล้ว
อ๋
อ๋อนี่กำลังลอง
ถ้าชอบแล้วซื้อ
อ
product
เลย
ลอง product อยู่ใช่ไหมคะอ่
ใช โต๊ะนี่ดีไซเนอร์นะคะแต่ต้องใช้ผ้าคลุมเผื่อมีคนซื้อ
ืม อ๋อเดี๋ยวมันจะเปื้อนจะเปื้อนอะไรเราก็ต้องคลุมไว้
อ๋อ คือมาปุ๊บได้สัมผัสจริง
ใช
ใช่
ได้ลอง่ใช้จริง
ใช
ใช่
ไม่ใช่แค่มาเดินดูดูเลือกเลือกเลือกไม่ใช่
่
ใช่มัน
แต่เราเนี่ยเอาโอกาสนี้มาให้เขาได้
ใช่
ทดลองสินค้าของเรา
เราขายเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์มันเป็นเหมือนกับของที่มันเป็นแบบ
อืม
lifetime อะมันไม่ได้อยู่กับเราแค่เหมือนเสื้อยืดเหมือนถุงเท้า
ครับ
อ่
มันไม่ใช่
อ
ามันอยู่
เรา
ืม
นาน
ซื้อไปอันนึงมันควรจะชอบจริงๆรักจริงๆมันก็มีลูกค้าน่าจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ก่อนไม่ใช่แบบติดป้ายห้ามนั่งในร้านเฟอร์นิเจอร์มันก็
ค่ะ
อ๋
เออ
ไม่น่าจะใช่ใช่ป่ะคะ
อ
เออ
เคยมีลูกค้างงไหมครับร้านอาหารหรือว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์
งง
งง
<laughs>
งง
บางทีเราก็งงเหมือนกัน
เพราะแต่เราจะบอกว่าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่อาหารอร่อย
เอาเลย อ่า
อ่
อืม
เป็นร้านอาหาร
อ๋อ
า
ที่เฟอร์นิเจอร์สวยอ่ะ
ครับ เอ่อ
อ่า
<laughs>
จริงๆมันเริ่มจากการสะสมมาก่อนเริ่มจากความชอบ
ครับ
ความชอบตอนที่เราไปเรียนที่อังกฤษ
ครับ
อืม
เราจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่าเราชอบศิลปะเราชอบอะไรที่มันเป็นดีไซน์แต่เราอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราชอบเฟอร์นิเจอร์แต่พอ
อ่าฮะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่นเราต้องซื้อเองเราเริ่มค้นหาแล้วว่าเราชอบอะไร
อืม อืม
สุดท้ายมันก็สรุปแล้วว่าโอเคเราชอบ
เออ
อันนี้นะอะไร
แบบนี้
ครับ
ก็เลยมาเปิดร้านแบบ
เงี้ยค่ะ
อืม
นี้อืม
ใช่
เราก็ซื้อเยอะขึ้น ซื้อเยอะขึ้นมันแปลว่าเราต้องมีของเยอะขึ้น
อ่าฮะ
แล้วมันก็เรียกว่าเฮ้ยเรามีของที่มันใกล้เคียงกันหมดเลยคือของมาดูไปอีกดูไปดูมามันคือสไตล์นี้
สไตล์ที่เราชอบอืม
มันก็คือสแกนดิเนเวียน
มันเริ่มชัดเจน
ค่ะ
ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่เรารู้สึกว่าทั้งบ้านเรามันเป็นประมาณนี้หมดเลย
เริ่มขึ้นเรื่อย
อ๋
โดยที่ตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่าเรา
อืม
อ
ซื้อเราชอบอะไร
ๆ
ค่ะ
เรารู้แต่ว่าเราซื้อสิ่งเนี้ยมาเยอะเกิน
ครับ
อืม
แสดงว่าอะไรนะว่าเราต้องชอบมันมาก
อืม
มันเป็นเหมือนกับเราชอบอะไรอย่างหนึ่งใช่ป่ะคะ
อืม
มันเหมือนเราก็ค่อยๆเริ่มศึกษามัน
อ๋อ
ค่ะ
ลึกซึ้งมาก
อืม
ครับ
ขึ้น
อืม
เออเพราะเรา
เพราะมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยเก้าอี้เราก็ซื้อเก้าอี้เก้าอี้แต่มันจะแบบเฮ้ยเก้าอี้นี้คนนี้ดีไซน์คนนี้เขาชื่อหนึ่งนี้
อ๋
ทำไมถึงดีไซน์แบบนี้
แล้วต่อไปเราก็ซื้ออีกอ๋อคนนี้เอ้ยเราเลือกอีกตัว
อ
เออ
หนึ่งเฮ้ยคนนี้เป็นเก้าอี้ดีไซน์คนเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อเป็นดีไซเนอร์คน
นะมันจะเป็นอย่างนี้ อืม
ใช
นี้แล้วก็เลย
ใช่ใช่
่
เออ
เหมือนเราชอบเสื้อผ้าเรา
ติดตามมาเลยอืม
ครับ
ชอบเสื้อตัวเนี้ยคนเราไม่รู้หรอกว่าใครแต่สุดท้ายคนดีไซเนอร์คนเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะ
อืม
อืม
ชอบแบรนด์นี้ไปเลย
เออไปเรียนทางด้านศิลปะ
จริงๆเรียน
เรียนหลายสิ่ง อันคนนี้ก่อน
พื้นฐานเรียน
ครับ
ตอนปริญญาตรีวิศวะเครื่องกลนะคะ
วิศวะ
เออใช่
วิศวะเครื่องกล
วิศวะ <laughs>
<laughs> ส่วนคุณการ
เออ
ก่อนโทเจ็บเรียนไปเรียนโท marketing
เป็นโท marketing
marketing
จบตรีศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ
ศิลปศาสตร์
อ๋อ
แล้วเพราะฉะนั้นร้านอาหารกับเฟอร์นิเจอร์นี้อันไหนเกิดก่อนคะ ร้านเฟอร์นิเจอร์
จริงๆมันใกล้เคียงกันอีกเพราะว่าตอนที่เราเรียนเราไม่ได้จบแค่นี้เราเรียนต่ออีก
ครับ
ใช่
อ่า
เพราะเราอยากอยู่ต่อเรารู้สึกว่าเมืองนอกสนุกจังเลย
เอ อไม่อยาก
ใช้เงินสนุก
ใช่
รีบจบ
จังเลยซื้อของสนุกจัง
ใช่ใช่
แล้ว
เลย
ค่ะ
เออ
เราก็เลยไปเรียนทำอาหารก่อนเพราะจริงๆเราทำงานระหว่างที่เราอยู่อังกืฤษอะ
อ ม
อ๋อครับ
เราทำงานไปด้วยเราแบบอยากหาอะไรที่เราไม่ได้ทำที่เมืองไทย
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเข้าไปทำในสิ่งที่มันง่ายที่สุดก็คือ
อ๋อ ร้านอาหาร
ร้านอาหารที่หมายถึงว่าจำนวนร้านอาหารมันเยอะเราก็มีโอกาสที่จะเข้าไป
อืม ค่ะ
แต่เราทำร้านที่ไม่ใช่ร้านไทยแบบร้านญี่ปุ่นเงี้ยที่มันเป็น
ทำได้มากที่สุด
ค่ะ
chain ทั้งอังกฤษเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
มีแบบ
อืม
จริงๆมันมี system ที่ดีกว่า
อ
ใช่
อืม
แล้วมันก็ทำแล้วเราก็ทำจริงๆเราเป็นแรงงานใช้ได้เลยเราเป็นแรงงานที่
ืม
อืม
แข็งแรงมากเราก็เลย
นี่
อืม
ทำได้หลายๆอย่าง
ใช่
อืม
แล้วมันก็เรียนทำก็เรียนอีกเสร็จแล้วเราก็เรียนอีกเราก็สุดท้ายเราก็ชอบศิลปะเพราะอังกฤษมันก็มีอะไรให้เราดูเยอะ
ค่ะ อืม อืม
เราก็ museum อะไรเงี้ยเราก็เข้า
อืม
ครับ
แล้วเราก็อยากรู้ว่าเสื้อผ้าเย็บยังไงเพราะเราเคยทำ garment เล็กๆเราก็ไปเรียนแฟชั่น
เออ
เรียนทุกอย่าง
อือฮะ
นี่ก็ชอบรู้ว่าเราชอบอะไร
เลย
เราชอบ interior เรา
นะชอบก
<laughs> ครับ
ก็ไปเรียนกราฟิกเรียน
ราฟิกด้วย
อ่าฮะ
interior
เออ
interior ด้วยคือ
อย่างเงี้ยแบบที่เรา
ค่ะ
เราเรียนมาหลาย
ชอบ เออแต่มัน
อ
อ่ะ
ดูแบบ
า
จับฉ่ายนะแต่จริงๆ
แต่เป็นแนว
เออ
แล้วอ่ะ
แต่วันนี้
art หมด
ทุก
เราได้ทุก
เลยอะ
อย่าง
อย่าง
เออ
ทุกอย่างมันคือแบบมันได้ใช้อะถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ใช้ในวิศวะเออนะตอนนั้นหรือ
อืม ณตอนนั้น
ใช่
ไม่ได้ใช้
อืม
ใช่
แบบทั้งก้อนแต่เรา
อืม
ครับ
วิศวะเรารู้จักกระบวนการคิดว่าคิดยังไงเรามาต่อยอดกับงานอื่นๆมันก็
อื ม
ไม่แต่เรียนทุกวิชามันสร้าง
ง่ายมากขึ้นเลย
เอามาเชื่อมกันได้
กระบวนการคิดไม่เหมือนกัน
เออ
หมดอืม
ใช่ใช่แต่ว่าเราชอบแล้วเราเอามันมา
ครับ
blending ด้วยกันหรือเปล่า
พอกลับมาแล้วเนี่ย เปิดร้านเลยไหม
ก็สร้างนานเหมือนกัน
กลับมา ก็เริ่มทำอันนี้เลย
ก็เริ่มก็สร้างเราไม่ได้แบบว่า plan ว่าเฮ้ย1 เดือนเราสร้างอันนี้อันนี้
ปีนี้
อืม
เราค่อยๆเราแบบสร้างอัน่นี้
อืม ค อยๆอืม
เราย้ายของ
ค่ะ
รอชิปปิ้งสุดท้ายมาเรามาปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนของเรายกของเรา clean เราทำทุกอย่างหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าที่นี่กว่ามันจะ
อืม
โอ้
เกิดอะ
มาเราตั้งแต่ที่เนี่ยเราเอา
ครับ
เป็น
ที่เขามามันเป็น
ที่เปล่า
ครับ
ที่เปล่าแล้วเราก็ถมที่แล้วเราก็สร้าง
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้เรารอทุก
อืม
process แล้วเราก็ออกแบบกันเองเราไม่ได้
อืม
แล้วก็
จ้างคนออกแบบ
พื้นอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนยกแล้วก็วางยกแล้วก็วาง
เออ เราทำเยอะมากอ่ะเรา
ทุกอย่างเลย
ใช
เออ
่
อืม
บางอย่างอะ เอายกง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นตอนแรกพ่อแม่เราไม่เห็นในสิ่งที่เราจะทำคนใกล้ตัวไม่เห็น
อืม ครับ
ยังไม่เห็นภาพในสิ่งที่เราจะทำว่ามันคืออะไรวะ
เพราะมันใช้เงินเยอะ
อืม
ทำทำไมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่เราอะต้องเชื่อตัวเองก่อนว่าเราอะทำได้ คืออย่าไปกลัวว่าเราจะทำอะไรเชื่อแล้วก็ทำลงมือทำให้มันดีที่สุดบางทีมันไม่ต้องมองหาคนที่เขามีอยู่แล้วหมายถึงว่าตัวอย่างมัน
อืม
เราอาจจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นก็ได้
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องรอให้คนอื่นมาเป็นตัวอย่างให้เราเสมอไปแค่เชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำเท่านั้นเอง
แล้วลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยค่ะเป็นใครแล้วเขามาได้ยังไงคะ
ถ้าเริ่มแรกตั้งแต่ตอนแรกจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มาดูเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาก็จะเริ่มรู้แล้วโอเคเราก็จะบอกโอเคนี่เรามีคาเฟ่นะคะก็ลองไปกินกาแฟไปกินอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
เราก็คาดว่า ก่อนที่เปิดเลยอะเราคาดว่าลูกค้าที่จะมาที่เนี่ยมันน่าจะเป็นลูกค้าเฉพาะ
ชอบเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว
อืม
เพราะจริงๆตอนแรกอันแรกแรกเลยตอนที่แบบยังไม่เปิดโกดังเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะจริงๆเราจะเปิดโกดังเฉพาะคนที่แบบ make appointment อย่างเดียวแบบโทรมาอ๋อขอดูเฟอร์นิเจอร์เพราะเรา
อ๋อ
ใช่
จะโพสต์จริงๆ marketing แรกที่เราทำคือ IG
อืม
เราทำ IG ก่อน เฟซบุ๊ค แล้วเรา
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่า Instagram ตอนนั้นมันกำลังใหม่เล็กๆอ่ะแล้วคนที่เล่นมันต้องเทรนนิด
ทันสมัย
ติดตามเรื่อง
นึงอ่ะใช่
อืม
ที่เขา
ใช่
ใช่
สนใจ
แล้วเราก็เลยลงรูปเฟอร์นิเจอร์
อืม
ครับ
ค่อยๆลงเรื่อย
ค่ะ
อืม
ๆลงเสร็จแล้วเราก็ มันต้อง follow ใช่ไหมเราก็จะไปเลือกคน
อืม
follow เนี่ยคนที่เขา
อ
ที่มันเป็น
อืม
า
แบบ
ตรงกลุ่มเป้าหมายเราจะดู
ตรงกับเป้าหมายเรา
ตรงจริงๆเลยแหละที่ชอบ
ไลฟ์ สไตล์เขาจริงๆว่าแบบเขาเป็นคนประเภทไหน
อ๋อ
follow วันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาดูเราแล้วเขาก็มาดูเฟอร์นิเจอร์แล้ววันคนที่เขา follow ไป 4,000 อ่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เดินมาหาเรา
ใช่
อ
บ้าง
อ๋
เราก็เลยรู้สึก
ื
อ
ม
ว่านั่นแหละทำให้เขารู้จักเราประมาณเดือนแรก
ใช่
จะเป็นคนที่มาเองประมาณ
ครับ อืม
อืม
เดือนต่อมาก็จะเป็นคนที่เขาบอกต่อ
บอกต่อคน
อา
อ๋
นี้มาเดือนแรกบอกต่อคนที่
บอกต่อกันไป
อก็เริ่มเยอะขึ้น
อืมใช
ใช่
เรื่อยๆเพราะ
่
ใช่
บอกต่อไป
อ๋อ
แล้วก็ตรงเลยคราวนี้สไตล์
แต่ ใช่
ใช
ที่ใช่ทั้
กลุ่ม
่
งนั้นเลย
ลูกค้ามันก็จะยังอยู่ที่กลุ่มเฟอร์นิเจอร์อยู่ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
แต่พอมันเริ่มขยายไปเรื่อยๆเขาก็รู้ว่าโอเค
ครับ
มีร้านอาหาร
มีร้านอาหาร
ตอน
นะ
มีร้านอาหารเราก็เริ่มลงเป็นรูปร้านอาหาร
รูปอาหาร
ค่ะ
คน
เพิ่มขึ้น
อืม
เออ
คือถ้าเกิดว่าผู้ชายสมมุติเป็นสามีภรรยากัน
ครับ ครับ
อืม
สามีอาจจะชอบเฟอร์นิเจอร์ภรรยาอาจจะชอบอาหารก็ได้
อืม
เออ
เราก็เลย
มันก็กลายเป็น match เป็นที่ที่สองคนมาด้วยกันแล้วใช้ชีวิตแบบคนละอย่างกันในที่ที่เดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื
อ๋อ
ม
เนี่ย
เหมือนกับตอนแรกเรามาคุยกันว่าเฮ้ยลูกค้าเราอ่ะคือจะเป็นใครจะเป็นกลุ่มไหน
ครับ อืม
อืม
จะเป็นคนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
คอน sumer คือใครเราจะไป
อามี
อืม
จับคอน sumer ตรงนั้นให้ได้แต่มันจริงแล้วอ่ะพอเราเปิดมา
อืม
มันเกินสิ่งที่เรา
มันหลากหลายมากเลย
คาดคิดอะค่ะ
อ
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าโอเคกลายเป็นคนที่แบบมีอายุแต่เขาเป็น
ืม
อืมก็มีเหมือนกัน
นักสะสมตัวจริง
ใช่
อ
มี
เป็นคืนทำงานที่เป็นคนมีเงินแล้วแล้วเขาชอบอยู่แล้ว
ม ครับ ครับ อืม
เป็นเด็กนักเรียนที่เขา
อืม
ที่ไม่รู้อะไรเลยแต่อยากได้ของเก๋ๆเก้าอี้หนึ่ง
ชอบที่ไม่รู้อะไรเลยแต่อยากได้
เออ
อย่างที่มีแบบสไตล์ตัวเอง
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลาย
อืม
ครับ
หลาย
ลูกค้ามีตั้งแต่อาม่าจนถึงนักเรียนมหาลัยอย่างนั้นอ่ะ
อื
อืม
ม
เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะถ้าคนมีอายุหน่อยซื้อสะสมนะแสดงว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ก็
บางชิ้นไม่ใช่ทุก
บางชิ้น
บางชิ้นไม่ใช่ทุก
ชิ้น
ใช่
ชิ้น
มันถ้าเขารู้ดีเขาจะมองว่าอุ๊ยมีอันนี้ด้วยเหรอโ
ครับ
อื
อืม
ห
ม
ฮันส์โอเซนเลยเหรอเขาจะพูดชื่อดีไซเนอร์
อื
อืม
มาเราจะรู้แล้วว่าเขาเฮ้ย
เขารู้
เขา
เขา
รู้
รู้ใช่
รู้
จริง
อ๋อ
แล้วเขาก็จะรู้เองว่า อันนั้นถ้าเขารู้ว่าเท่าเนี้ย
มูลค่ามันเท่าไหร่
สมมุติเราบอกว่าอ๋อ100,000ค่ะเขาจะ
อา
ไม่แพงนะ
อ
อย่างเงี้ย
อืม
เออ
กับชื่อคนนี้เขาจะพูด
า
ใช่
เขาจะคิดอย่างนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วแนวอาหารเป็นยังไงอะคะ
นะ
จริงๆเราขายสเต็กสปาเกตตี้เป็นหลัก
อืม อืม
มีกาแฟมีขนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
มีทุกอย่างแต่ว่าเออ
จริงๆตอนแรกเราดื้อนะแรกๆเลยจริงๆที่เปิดคาเฟ่มาเราทำอาหารสแกนดิเนเวียน
อืม อืม
นอร์ดิก
เออ
อืมอืม
มา เลย
Open Face Sandwich เราคิดว่าเนี่ยแหละ
อะฮะ
ต้องตรงใจ
โคตรเจ๋ง
เพราะว่ามันจะได้แบบ
อ
เออ
เจอ
า
เออ
relate กันหน่อย
relate
ค่
นอร์ดิกนอ
กันเราก็ทำไปทำมาแล้วเนี่ยแหละโคตร
ะ
ไม่ใช่เลย
เจ๋ง
ขนมปังเรานี่จะเน่าไหมแบบมันไม่
<laughs>
เหรอ
ได้มีคนสั่งแบบอย่างขนาดแบบ
เออ
มันคนมันไม่เข้าใจอ่ะ
คือมันเจ๋งกับเราใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่
<chuckles> แต่ว่า
มันเจอ concept มันเจอเลยอ่ะมันเจอ
ใช่แต่
อืม
เออ
แต่มันไม่เจอลูกค้า
บางทีเรา
อ๋อ
ไม่สามารถดื้อรั้น
ครับ
อืม
ดื้อรั้นได้หมายถึงว่า
อืมค่ะ
อืม
โอเค เราเปลี่ยนวิธีก่อน
อืม
โอเคทำยังไงคนถ้าเกิดคนมาเจอไอ้ Open Face เนี่ย
อืม
มันอาจจะมาครั้งเดียวมันไม่มาเลย
อืม อ
อ้อ
แต่ถ้าเราทำ
ื ม
สปาเกตตี้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ครับ อะฮะ
ค่ะ
เซิร์ฟโอเคอร่อยชัวร์
อืม
กิน
เออ
อืม
แล้ววันต่อไป
ครับ
อีก2 เดือนเราค่อยมาเสนอ Open Face ไหมคะ
เอ
อา
เขามีความเชื่อละว่าเรา
อ อา
ครับ
อะให้ของที่อร่อย
ให้กินที่คุ้นเคยก่อน
อะ
แน่นอน
แล้วค่อย
ฮะ
อย่างเงี้ยเออ
อื
อืม
อ๋
มันก็
ม
อ
เออเราก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีในการนำเสนออีกแบบหนึ่ง
นิดหนึ่ง
อืม
แล้วอย่างงี้เนี่ยพอเราทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนี่ยแล้ววัตถุดิบเราไปคัดสรรมาจากที่ไหนยังไง
กลับมาที่ ความโชคดี
ครับ
ที่เรามี connection ที่มันเป็นคนที่ส่งวัตถุดิบให้เราที่เป็นเพื่อนเราที่เป็นเจ้าของอย่างเช่นกุ้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ที่ร้านเราจะเสิร์ฟเป็นสปาเกตตี้เป็นกุ้งลายเสือ
ครับ
ซึ่งตัวใหญ่มาก
ไอ้กุ้งลายเสือมันตัวใหญ่มาก
อืม
เออ
เราจะควบคุมยังไงตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องสั่งอะไรเราก็
เออ
เอ๊ะซื้อมาโอเคมันไม่พอใจอ่ะมันไม่
อืม ใช้ยังไงอะไรยังไง
เออ
พอใจในคุณภาพที่เราได้มาเราคิดว่า
เออ
ครับ
โอเคถ้าเปิดแบบไม่จริงจังอ่ะมันโอเคนะ
อืม
อืมอืมเออแค่นั้นก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วัตถุดิบแบบเนี้ยที่มันควบคุมคุณภาพได้ไม่เ
เออ
เออ
ท่ากันทุกครั้ง
เออ
เออแต่เรามันไม่ใช่ไงเรารู้สึกว่าเราอยากได้
อ๋อ อืม
อืม
อะไรที่มัน control ได้
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อ
หาคนที่เชื่อถือได้
หาที่เชื่อถือได้
ก็คือเพื่อน
อืม
อ๋อ
ก็คือเพื่อนที่เป็นเจ้าของเรือ
เพื่อนที่แบบทำแพ
ครับ
เรืออะไรอย่างเงี้ย
ประมงเอออย่างเงี้ยสุดท้าย
อ๋อ
อืม
มันคือแบบเราคิดว่าเราซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราชอบ
อืม
ครับ
อะไรอะ
อืม
แล้ว
อืม
อืม
เราก็อยากจะซื่อสัตย์กับคนที่เขา ดันด้นมาที่เนี่ย
อ
เพืราะคนที่มามันต้อง
ม
มันต้องตั้งใจมา
ตั้งใจ
อืม
อืม
เออเราควรจะ
อืม
ครับ
ให้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ซื่อสัตย์
เออ
อืม
กับเขา
อืม
เออ
อืมถามตอนเริ่มต้นกันบ้างดีกว่า นะครับตอนนั้นเนี่ยใช้เงินลงทุนเยอะไหม
ของลงเงินเยอะแต่ว่าการสร้างขึ้นมาอาจจะลงเงินน้อยกว่าคนอื่นเพราะเราออกแบบ
อืม ครับ
ไม่เสียค่าออกแบบแน่ๆ
โลโก้ ออกแบบ
เออ
พื้นที่ทั้งหมด
สตั ออกแบบทั้งหมดเอง
ครับ
มีคนกี่คนคะที่
เราเริ่มที่
ช่วยทำ
สาม
เริ่มที่สาม
3คือเรา
สามคือหนึ่งสอง
เราไปแล้วสอง
แล้วก็พี่เชฟหนึ่ง
พี่เชฟอีกหนึ่ง
พี่เชฟหนึ่งแล้วก็เริ่มจาก
เป็นสามคน
สามคน
ห้องครัว 2x2
2 คูณ 2
2 คูณ 2
2 คูณ 2
ใช่
ซึ่งเราขายสปาเกตตี้แล้วเราก็ขายแล้ววิ่ง
ครับ
เราก็ดูงงๆนิดนึงอ่ะเป็นเตา
นั่นคือมี
เออ
เหมือนร้านอาหารแบบตามสั่งข้างถนน
เออ
<laughs> กระทะหนึ่ง
ใช่
อย่างเงี้ย
ใบ
ใช่
ใช่
2 คูณ 2เนี่ยเตาแก๊สอันหนึ่ง
ค่ะ คนจะมอง
อย่างนั้นเลย
จริง
ถ้าเห็นครัวแล้วคนจะบอก
ยืนหมุนไม่ได้แล้วอ่ะ
ๆงงหมุนจริง
ทำได้เหรอทำได้เหรออย่างเงี้ยแต่
เออ
ๆหมุนจริงๆ
ว่าจริงๆตั้งใจจะทำอ่ะมันไม่ได้
อืม
limit ด้วยด้วยด้วย
สถานสเปซ
พื้นที่
ด้วยของอ่ะ
ใช่
อืม
อยู่ที่ใจ
นั่นเลย
เออ
นั่นเลยข้อสำคัญแล้วตอนนี้ล่ะ
อืม
ตอนนี้ครัวเราเป็นคอนเทนเนอร์
ตอนนี้ 40 ฟุต
40 ฟุต
อื
น่า
ตู้ยาวอย่าง
ม
ตัวยาว
เงี้ย
ครับ
อืม
ก็กลายเป็นในครัวก็
แล้วครัวเราก็มี3คน
ในครัวสามคน
คนเสิร์ฟข้างนอกอีก3 คน
ใช่
อีกสามคน
อืม
แล้วก็มีพนักงานพาร์ทไทม์หมุนเวียนก็เป็น10คนนะคะ
ครับ
มี weekend เราจะคนเยอะ
ตั้งแต่ทำมามีวิกฤตปัญหาอุปสรรคอะไรที่แบบรุนแรงที่สุดเลยคะ
อ่าฮะ
อุปสรรคในการทำงานเราไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาหรือว่า
ครับ
factor ข้างนอกเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าอุปสรรคมันคือการกดดันกันเอง
อืม
คือเราอยากให้มันดีพอมันเริ่มอยากให้มันดีแล้ว
อืม ครับ
มันเริ่มมีความเครียด
อืม
อืม
ไอ้ความเครียดนั่นแหละมันคืออุปสรรค
จริงๆเราเป็นคนเครียดกันคือส่วนมากมันจะเป็น
อ๋อ
internal ค่ะด่า
คืออยากทำให้ด
internal ใช่
กันเอีง
อ่ะแต่
ครับ
ใช่
คืออยากทำให้
ว่า
ใช่
ดี
มันไม่
ใช่
ใช่
ทันใจ
อืม
ใช่แต่กับ
เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ลูกค้าน้อย
กับเรื่องเงินก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเพราะเรา manage ให้มันสามารถโฟได้ให้มัน
เนาะเรามีแค่แบบ
อืม
หล่อเลี้ยงตัวเองได้มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร
อืม
ทีนี้อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากอะไรไว้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง
อืม
จริงๆตอนทำทุกคนมันต้องกลัวอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยจะทำได้ดีไหมจะทำได้ดีไหม
อ่า ครับ
วันนี้เราทำเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่วันนั้นอะเรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วถ้ารู้สึกว่าชอบอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องดี
อืม
ทำบุญด้วย เกี่ยว
<laughs>
ทำบุญ
ทำดี
อืมอืม
แอมค่ะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดบางอย่างอ่ะ เอายกง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นตอนแรกพ่อแม่เราไม่เห็นในสิ่งที่เราจะทำคนใกล้ตัว
อืม
อืม
ไม่เห็น
ครับ
ยังไม่เห็นภาพในสิ่งที่เราจะทำว่ามันคืออะไรวะ
เพราะมันใช้เงินเยอะ
อืม
ทำทำไมอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
เราอ่ะต้องเชื่อตัวเองก่อนว่าเราอ่ะ
อืม
ทำได้
อืม
อืม
เราต้องเชื่อตัวเองก่อนว่าเราต้องทำให้มันดี
อืม
อืม
แล้ว พอมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเขาเห็น
ครับ
อืม
เขาก็จะเข้าใจมันเองคืออย่าไปกลัวว่าเราจะทำอะไรเชื่อแล้วก็ทำลงมือ
อืม
อืม
ทำให้มันดีที่สุด
อืมอืม
อืม
เออเรา
ครับ
บางทีมันไม่ต้องมองมันบางทีมันไม่ต้องมองหาคนที่เขามีอยู่แล้วอะหมายถึงว่าตัวอย่างมัน
อืม
เราอาจจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นก็ได้
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องรอให้คนอื่นมาเป็นตัวอย่างให้เราเสมอไปแค่เชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำ
อืม อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ
อืม
นะครับไม่ต้องกลัวแล้วก็ลงมือทำเลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ One of a Kind วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกรณ์และคุณแอมมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ในช่วงต่อไปเราจะไปพบกับพี่มิกกัลยาวันนี้พี่มิกจะนำความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพบุคคลดีๆอะไรมาฝากพวกเราไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์มิกกัลยากันแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไง
แล้วเทปเนี้ยก็เป็นเทปของร้านอาหารค่ะ
อ่าฮะ
ชื่อ One of a Kind คุณกรณ์กับคุณแอมค่ะ
ดีมากเลย
อืม
เป็นสองคนที่ร่วมทำร้านอาหารนี้ขึ้นมา
พี่ดูแล้วพี่ว่าเป็นตัวอย่าง
ครับ
ที่ดีที่เราเห็นก็คือนักธุรกิจสองท่านเนี้ย
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ปัจจุบันน่ะคือเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะมีความเป็นอิสระ
อืม
แล้วก็มีความลุ่มหลงมีความรักในสิ่งที่เขาชอบซึ่งเราจะพบว่าเด็กรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะเป็น
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เขามีความเป็นยูนิคของเขา
ครับ
มีความเป็นอิสระในการคิดการทำของเขาอย่างชัดเจน
อืม
ค่ะ
แต่สองท่านเนี้ยเขาเพิ่มเข้าไปถ้าน้องๆหรือผู้ชมที่เป็นลักษณะเด็กรุ่นใหม่จะใช้เป็นตัวอย่างนะคะก็คือในเรื่องของ
ครับ ครับ
passion คือความลุ่มหลงแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจหรอก
ครับ อ่า
อะไรคือความลุ่มหลง
ครับ
เพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาเนี่ยเขามีคำจำกัดความในเชิงการกระทำ
อ๋อ
ค่ะ
เราบอกว่าทางจิตวิทยาบอกเราจะสร้าง passion หรือการมี passion ได้ก็คือลักษณะพฤติกรรมของเราที่สนใจศึกษาเรื่องนั้นอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
passion ทุกคุณมีได้ทุกๆคน
ครับ
ค่ะ
สมมติว่าพี่มี passion กับกาแฟ
ครับ
อืม
พี่จะศึกษาในเรื่องของกาแฟตั้งแต่การ ปลูก
ปลูกมาเลย
เมล็ดทุกอย่าง
กระบวนการทุกอย่าง
ไปบดยังไงไปคั่ว
ใช่
อืม
ยังไง
คือ passion จะไล่ลงไปลึกๆๆๆๆในเรื่องนั้นคือศึกษาจนถึงเนื้อแท้
ครับ
อืม
และศึกษาอย่างลุ่มลึกและมีความสุขในการศึกษาเรื่องนั้นอย่าง
อ๋อ
ลุ่มหลงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมี passion เรื่องอะไรพี่บอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทำได้ง่าย
ครับ ครับ
อืม
คือศึกษาเรื่องนั้นให้มากกว่าคนอื่น
อ๋
ให้
อ๋อ
อ
รู้ได้ชัดเจน
ครับ
เราถึงเรียกได้ว่าเรามี
ค่ะ
passion
ค่ะ
เออ
พอเราศึกษาปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าเราสนุกเราชอบ
อืม
แสดงว่าการตอบสนองของเราต่อเรื่องนั้นเป็นบวกนั่นคือ
ครับ
passion ที่
อ๋อ
อ๋อก็คือ
แท้จริง
มีความสุข
ครับ
ใช่
กับมันค่ะ
แต่เมื่อสมมติว่าพี่ให้อาจารย์หนุ่มหรืออาจารย์โด่งศึกษาเรื่องกาแฟ
ครับ ครับ
แล้วดงก็ทรมานใจแล้วก็
<laughs> เอ้ยทำไมฉันจะต้องศึกษาอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ละ
โอ้ อ๋อ
<laughs>
แต่สมมติอาจารย์โด่งไปศึกษาในเรื่องของแฟชั่นเด็ก
ค่ะ
อุ้ยพอศึกษาสนุกสนุก
ครับ
มันจังเลยอะไร
เออ
อันนี้ก็เป็น passion ของเรา
อย่างนี้ อย่างคุณกรณ์คุณแอมเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามี passion หลายอย่างไหมคะชอบเฟอร์นิเจอร์ชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเรามี passion มากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่อย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเหมือน subject อะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวใหญ่ภาพใหญ่
ครับ
อืม
แต่ภาพใหญ่ก็จะประกอบไปชิ้นส่วนประกอบของเขา อย่างใน
อืม
แขกรับเชิญของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
passion ของเขาคือศิลปะเชิงวินเทจถูกไหมคะ
อ๋อก็คือเป็นอาร์ต
อันนี้คือภาพใหญ่
ภาพใหญ่
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์อาหารเอยอะไรอย่างอื่นเอยเนี่ย
อืม
ถูกทำประกอบขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อ passion
ให้อยู่ในคำคำเนี้ย
ใช่ ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในลักษณะของศิลปะเชิงวินเทจ
อ่า ค่ะ
จะส่งออกคุณค่าความรู้สึกของเขาเข้าไปสู่งานของตนเองให้แก่กลุ่มของผู้
อืม ค่ะ ที่สนใจเหมือนกัน
ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขา
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะ หา passion ของเราเนี่ยมันต้องทำยังไงครับ
อืม
ลำดับแรกเลยพี่ว่า
ครับ
ค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยอะค่ะเพราะว่าบางครั้งเวลาเราพูดถึง
<chuckles>
passion เนี่ยมันเหมือนกับทดลองผิดทดลองถูก
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นทางจิตวิทยาเขามีลักษณะการค้นหาที่ชัดเจน เขาจะมีการทำ
อืม
survey เรียกว่า value หรือ value ก็ได้นะคะก็คือในเรื่องของหาคุณค่าที่เรายึดถือ
อืม
ค่ะ
เรียกว่าแนวทางหรือ guideline ในชีวิตของเรา
ค่ะ
passion คือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ value ก่อนก็คือเราจะมีเวลาศึกษาในเรื่องสิ่งต่างๆเพื่อหาสิ่งที่เรารัก
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรก็คือ value
ค่ะ
อย่างสมมุติพี่บอกว่าพี่มี value เรื่องของความซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ครับ
แต่พี่ก็จะมี value ที่2ที่3ด้วยเช่น value
ค่ะ
อืม
2ของพี่ก็คือความท้าทาย
อ่า
ครับ
พี่มี passion ในเรื่องของกาแฟ
ค่ะ
พี่ก็จะศึกษาในเรื่องของกาแฟบนพื้นฐานการทำธุรกิจกาแฟที่มีความซื่อสัตย์และสร้างความ
อืม
อืม
ท้าทาย
อืม
เราก็จะเห็นว่าคนมี passion เรื่องเดียวกันเนี่ย
ครับ
มักจะมี result ไม่เหมือนกันบนพื้นฐาน
ครับ
value ของเขา
พี่มิกสรุปวันนี้หน่อยสิ่งที่เราได้เรียนรู้อะ
สำหรับเคสนี้นะคะสิ่งที่เรียนรู้อย่างชัดเจนก็คือบางครั้งเวลาเราเห็นเด็ก รุ่นใหม่อะค่ะที่เขามีความอิสระทางความคิด
ครับ
มีความเป็นลักษณะบุคลิกภาพที่ชัดเจนในตัวตนของเขาอะ
อืม ค่ะ
ก็คือคล้ายๆ guest ของเราหรือแขกรับเชิญของเราอะค่ะ
อ่า คุณกรณ์คุณแอมเนี่ย
ครับ
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องหา passion เด็กให้เจอ
ครับ อืม
นะคะแต่ถ้าเราเป็นเด็กคนนั้นซะเอง
อือฮึ
ก็ต้องหา passion ของตัวเองให้เจอและให้เวลาศึกษา
ครับ
เราก็สามารถที่จะสร้างรูปแบบของเรา
อืม
ค่ะ
รูปแบบชีวิตรูปแบบการทำงาน
ครับ ครับ
ที่มีลักษณะเฉพาะ แล้วก็ เติบโตได้
อืม
เราต้องยอมรับว่าเด็กสมัยนี้เก่งนะคะ
อืม
เขาจะมีความทักษะ ที่ชัดเจนแล้วก็ unique ของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขามี passion ด้วยเขาจะสามารถที่เติบโตได้อย่างชัดเจนในแบบของเขา
อ๋อ
อันนี้เป็นสำรวจเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเด็กที่มีทักษะเฉพาะด้านที่โดดเด่น
อืม
แต่ขนาดที่รุ่นพวกเรา
ค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นทักษะที่เป็นไงคะ
เป็ด เป็นเป็ด
หลากหลายค่ะหลากหลาย
<laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีอะไรที่
ค่ะ
Unique เนี่ย เราต้องทำการศึกษา
แล้วก็ผลักจุดที่ unique นั้นให้มันพุ่งไปเลยใช่ไหมคะ
อาใช่แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเรารักเรื่องอะไร
ค่ะ
ครับ
สร้างการเรียนรู้ให้เวลากับตัวเองนะคะเรา
อืม
ครับ
ก็จะสามารถเหมือนแขกรับเชิญของเราได้
โอ้โห
นั่นแหละ
ค่ะ
ท่านผู้บริหารทั้งหลายนะครับหา passion ของคนที่อยู่ทำงานกับเราให้เจอ
ใช่เพราะตอนนี้กำลังเข้ามาเยอะเลยเจนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ
อา ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆเช่นนี้
อ่าฮะแล้วก็สถานที่สวยๆ Mr. Bean
Coffee Shop
อร่อย มากค่ะ <chuckles>
Coffee Shop ค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่สาขาทองหล่อ
<laughs> ใช่ครับมี 3สาขาก็เชิญไปชิมกันดูได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ
และเราทั้ง3คนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดีค่
ับ
่ะ
ะ
ติดตามรายการต้นกล้าBELEAF ได้ทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะครับ
แล้วก็รีรันวันเสาร์ค่ะ 11:30 ถึงเที่ยง
นอกจากนั้นเนี่ยใน YouTube Channel ของเรายังรวบรวมเอารายการย้อนหลังทั้งหมดเลย
บทวิเคราะห์ต่างๆ
บทที่วิเคราะห์ทางด้านการตลาดนะครับการพัฒนาศักยภาพบุคคลแล้วก็สาระความรู้อื่นๆอีกอยู่ในนั้นเลยครับ
Facebook Fanpage ค่ะก็มีข้อความเกี่ยวกับเรื่องของคำคมต่างๆที่น่าจะเอาไปแบบเป็นแบบอย่าง
และยังมีสาระ ใช่ยังมีสาระอยู่ในนั้นอีกมากมายรวมถึงช่องทางเว็บไซต์ของเรานะครับก็จะมีส่วนเพิ่มเติมนะฮะที่ได้ฟังกันในรายการเนี่ยยังมีอีกเยอะเลย
ทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ภายใต้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ต้นกล้าBELEAF
Belief